กลับมากันแล้วกับความซนฉบับกระเป๋าของเจ้า Chihuahua ตัวดี ในวีรกรรมครั้งใหม่ พิสูจน์หัวใจฮีโร่ไซส์จิ๋ว Beverly Hills Chihuahua 2 คุณหมาไฮโซโกบ้านนอก 2 วันนี้โดย MVD
Keep spinning on my mind.
กลับมากันแล้วกับความซนฉบับกระเป๋าของเจ้า Chihuahua ตัวดี ในวีรกรรมครั้งใหม่ พิสูจน์หัวใจฮีโร่ไซส์จิ๋ว Beverly Hills Chihuahua 2 คุณหมาไฮโซโกบ้านนอก 2 วันนี้โดย MVD
Keep spinning on my mind.
กลับมากันแล้วกับความซนฉบับกระเป๋าของเจ้า Chihuahua ตัวดี ในวีรกรรมครั้งใหม่ พิสูจน์หัวใจฮีโร่ไซส์จิ๋ว Beverly Hills Chihuahua 2 คุณหมาไฮโซโกบ้านนอก 2 วันนี้โดย MVD
Keep spinning on my mind.